ดาราศาสตร์เป็นรากเหง้าของวิชาโหราศาสตร์ ดาวอาทิตย์ให้ความร้อนนี่แสดงว่าคนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนใจร้อน ดูพระจันทร์ดิพระจันทร์สวยไหมแสดงว่าคนสวยหน้าตาดี
เป็นคนสวย งั้นอาจารย์แบบขอเคล็ดลับในช่วงนี้หน่อยได้ไหมคะว่าจะมีดาวอะไรที่แบบว่ามาแล้วปังหรือ
เดือนหน้าเนี่ยมีดาวดีย้ายทั้งหมด3ดวงด้วยกัน เช่น
ดาวเคลื่อนย้ายนี่เราต้องดูยังไงครับ
ดวงชะตาตกนะครับหรือดวงชะตาไม่ดี หรือใครทำอะไรแล้วแบบรู้สึกไม่ดีกับดวงชะตาอย่างนั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญคุณอาจจะต้อง
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาอยู่กับ FINDFortune59 Podcast ค่ะวู้ ใครที่กำลังเหงานะคะก็มาฟังพอดแคสต์ของเราให้เพลิดเพลินกันไปนะคะบอกเลยว่านี้นะคะเราจะเกิดเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวไม่ว่าจะเป็นดวงดาวพระศุกร์พระเสาร์หรือสุริยะต่างๆนะคะแต่จะเป็นเรื่องนั้นหรือไม่วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านดวงดาวจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากอาจารย์ฟาโรห์ค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์ฟาโรห์นะครับ FINDFortune59 นะครับนะ
ก็คือขายของกันหน่อยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องดวงดาวอย่างที่บอกไปนะคะอาจารย์ก็อยากจะถามว่าดวงดาวเป็นยังไงบ้างเอ่ยเห็นแบบว่ามีหลายศาสตร์มากเลยใช่ไหมคะขอเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าแต่ละศาสตร์มันเป็นยังไงเอ่ย
ใช่ ในวิชาดวงดาวนะครับดวงดาวก็คือเหมือนเป็นวิชาของดาราศาสตร์นะครับนะถ้าสมมติว่าถ้าแบบว่าเราจะพูดว่าดาราศาสตร์เป็นแก่นแท้หรือแบบเป็นรากเหง้าของวิชาโหราศาสตร์ได้ไหมได้
ค่ะ อื
เพราะเราเอาเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวไม่ว่าเป็นดาวจันทร์อังคารพุธพลูโตเนปจูนอะไรเงี้ยมาใส่ในวิชาของโหราศาสตร์นะครับเพราะสมัยก่อนนะเวลาเราจะเดินเรือหรืออะไรอย่างนี้เราก็จะมองดูในเรื่องเกี่ยวกับบนท้องฟ้าในเรื่องดาวเหนือว่าเดินเรือทางทิศทางไหนดีนะครับดังนั้นมันก็เลยเอามาใส่ในวิชาโหราศาสตร์เพราะว่าในเรื่องเกี่ยวกับดาวแต่ละดวงนะครับดาราศาสตร์ก็จะพูดว่าดาวจันทร์หมุนรอบกี่วันหมุนรอบระบบสุริยะกี่วันในเรื่องเกี่ยวกับพระอาทิตย์ดังนั้นในวิชาโหราศาสตร์ก็มีเหมือนกันนะครับว่าดาวจันทร์อังคารพุธจะใช้ระยะเวลาในการเดินเท่าไหร่และการเดินของเขาหรือย้ายราศีไปแล้วเนี่ยมันเกิดอิทธิพลยังไงก็เหมือนกันในเรื่องเกี่ยวกับวิชาดาราศาสตร์เพราะดาราศาสตร์อ่ะคืออย่างดาวจันทร์เนี่ยก็ทำให้เกิดอิทธิพลน้ำขึ้นน้ำลงแต่ในนี้ในวิชาโหราศาสตร์ที่เราเรียนมาคือแบบว่าถ้ามันย้ายราศีสมมติว่าอยู่ราศีนี้30วัน60วันพระเกตอยู่90วันย้ายไปแต่ละรอบแล้วอยู่ในภพเดือนชะตาที่มันดีก็จะส่งผลให้ดวงเจ้าของดวงชะตานั้นดีแต่ถ้าย้ายไปอยู่ภพไม่ดีมันก็จะทำให้เราไปช่วงนั้นจังหวะนั้นเราจะมีปัญหาก็เหมือนกันบอกได้เลยว่าดาราศาสตร์กับวิชาโหราศาสตร์มันเป็นของที่แบบเชื่อมกันหรือมาด้วยกันคือพูดง่ายๆพูดกันเป็นรากเหง้าของวิชาโหราศาสตร์เองดาราศาสตร์
ม ค่ะ อื ม อ้าว อืม อืม กัน อืมแล้วดวงดาวนี่ก็คือเป็นแบบระบบสุริยะที่แบบทั่วไปเลยถูกไหมคะอ๋อ
ใช่เพราะว่าในเรื่องเกี่ยวกับตอนที่อาจารย์เรียนในเรื่องเกี่ยวกับวิชาโหราศาสตร์อาจารย์ก็มองในเรื่องเกี่ยวกับระบบสุริยะ
อ๋อ
พอเอาสุริยะมาเพราะว่าอย่างเช่นดาวอาทิตย์เราเกิดยังไง
อ่ะ
ให้ความร้อนอยู่แสดงว่าคนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนใจร้อนดาวอาทิตย์เนี่ยในระบบสุริยะเป็นแกนใหญ่ของจักรวาลใช่ไหมดังนั้นอาทิตย์ก็ต้องมีความเป็นผู้นำก็เหมือนกันคนเกิดวันอาทิตย์ก็จะเป็นคนที่มีใจใหญ่ใจกว้างอารมณ์ร้อนเพราะอาทิตย์มันทำให้ร้อนก็เหมือนกันในเรื่องเกี่ยวกับดาราศาสตร์และโหราศาสตร์
อ๋อ อื ม ร้อนใจ ก็คือจริงๆเราเกิดมาก็คือเหมือนมีดวงดาวประจำตัวเองด้วยถูกไหมคะ
ใช่ถูกต้องใครเกิดวันจันทร์เนี่ยเราก็ไปดูดาวจันทร์เนี่ยดูพระจันทร์ดิพระจันทร์สวยไหมสวย
อ่า อืมสวย
แสดงว่าคนสวยหน้าตาดีผิวขาวจันทร์เหลืองเป็นคนขาวอย่างเงี้ยก็เหมือนกันในเรื่องเกี่ยวกับวิชาดาราศาสตร์
เป็นคนสวยอ่า อื ม แบบว่าสามารถบอกอย่างนี้ได้ไหมคะว่าแบบคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็จะมีความดำหน่อยเพราะว่าโดนแดดบ่อย่อ้าวจริงเหรอ
ใช ถูกต้องเพราะว่าคนเกิดวันอาทิตย์ก็คืออาจจะแบบว่ามีเป็นเพียงแค่คนผิวสองสีอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ
และสมมตินะที่เขาบอกว่าคนที่เกิดมามีดาวเป็นของตัวเองแต่ว่าที่อาจารย์บอกว่าจะมีการดวงเคลื่อนดวงย้ายอันนี้ก็คือมีผลไหมคะ
มีผลต่อดวงชะตาเพราะว่าในเรื่องวิชาเนี่ยนะดาวที่มันเคลื่อนไปแต่ละราศีราศีละแบบเวียนว่ายอย่างเงี้ยแสดงว่ามันก็คือส่งผลต่ออิทธิพลของดวงชะตานั้นว่าเป็นยังไงอย่างเช่นแบบว่าถ้าคนเกิดวันจันทร์ก็มีดวงดาวแหละคือดาวจันทร์
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ใครเกิดวันเสาร์ก็จะมีดาวเสาร์ลักษณะดาวเสาร์เป็นคนยังไงอะไรเงี้ยแบบว่าใจอ่อนโยลงโลเลก็ได้เป็นดาวเสาร์ก็คือเหมือนเลข7อย่างเงี้ย
อื ม อ๋อก็คือแบบว่ามีทั้งดาวเป็นควบคู่กับตัวเลขไปด้วยถูกไหมคะอ๋
ใช่ก็พูดง่ายๆคือแบบว่าถ้าเราเกิดมาก็คือเหมือนมีดาวประจำตัว
อ อ่ะ และอันนี้ดาวดวงดาวเห็นบอกมีเคลื่อนเรื่อยๆอันนี้เรามีการต้องดูไหมคะว่าดาวเคลื่อนย้ายนี่เราต้องดูยังไงครับ
มันจะแบบว่าสมมุติว่าถ้าจันทร์เนี่ยอย่างเงี้ยจันทร์เขาก็จะเดินประมาณ2วันถ้าพุธจะเดิน45วันอย่างเงี้ยพูดง่ายถ้าเราจะดูดวงเงี้ยก็ควรดูเป็นไตรมาสเช่น3เดือนดูทีนึงเพราะว่าจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการเปลี่ยนดาวนพเคราะห์แต่ดาวนพเคราะห์บางตัวก็เปลี่ยนเป็นปีเช่นดาวพระราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัสเนี่ยจะเป็นปีปีปี
อืม อืม อื
แต่มฤตยูเนี่ยคือเลข0เนี่ย7ปีเปลี่ยนทีนึง
ม แล้วอาจารย์แบบขอเคล็ดลับทริคในช่วงนี้หน่อยได้ไหมคะว่าจะมีดาวอะไรที่แบบว่ามาแล้วปังหรือมูยังไงดี
อันนี้ก็นะที่แบบว่าที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะแล้วก็นักโหราศาสตร์หรือแบบนักวิชาการทั้งหลายคนในเรื่องเกี่ยวกับวิชาโหราศาสตร์คือตอนนี้กำลังจะเล่นดาวราหูกันเพราะว่าในเดือนมีดาวดีย้ายทั้งหมด3ดวงด้วยกัน
อืม
เช่นดาวพระราหูดาวพฤหัสและก็ดาวพระเสาร์3ดวงในย้ายในเดือนเดียวนะครับแต่ตอนนี้เราจะมาดูในเรื่องเกี่ยวกับดาวราหูก่อนเพราะราหูเนี่ยย้ายในวันที่5พฤษภาคมย้ายแล้วก็ส่งผลดีเพราะว่าก่อนหน้านี้นะราหูอยู่ภพในวินาศของดวงเมืองทำให้ประเทศไทยแบบเนี่ยมีข่าวเสียหายหายเยอะวงการดาราก็แบบมีข่าวออกมาเสียหายหายเยอะอย่างนี้ก็คือเป็นอิทธิพล
อ่ะ จริง อ่า เรื่องบ้านเมืองอะไรอย่างงี้ด้วย
ของดาวราหูอะไรที่เกิดเกี่ยวกับภัยพิบัติหรือแบบว่าแม้กระทั่งตึกถล่มเนี่ยก็คืออาจจะเป็นอิทธิพลของดาวราหูเพราะในช่วงจังหวะดาวราหูจะถีบออกส่วนใหญ่เนี่ยในดวงชะตาอาจารย์เหมือนกันเวลาราหูเสียแล้วมันจะถีบออกมันก็จะเกิดแบบเหตุการณ์หนักๆอย่างเงี้ยเช่นอย่างเงี้ยที่เราเห็นไปว่าเกิดตึกถล่มอย่างนี้ก็ได้แต่ตอนนี้พอย้ายแล้ว
ค่ะ อื ม ค่ะ
ย้ายแล้วยังไงก็ดีขึ้นแน่นอน เพราะราหูย้ายในเรือนภพเกษตราธิบดีด้วย และเป็นเกษตรด้วยราหูอยู่ในภพลาภะของดวงเมือง แสดงว่าหลังเนี่ยพฤษภาไปแล้วในเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจหรือแบบว่าของบ้านเมืองเราเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้น แต่ตอนนี้ราหูจะบอกนะว่าเป็นเทพเจ้าแห่งคำว่าลุ่มหลงมัวเมานะครับเป็นอะไรที่เทาเทาดำดำดังนั้นอะไรที่เป็นธุรกิจหรือเป็นอะไรที่เทาดำๆอาจจะทำให้ถูกต้องตามกฎหมายก็ได้
อื ม อ๋อ อ
นะครับ
ื ม
ก็อย่างตอนนี้ที่เป็นข่าวในเรื่องเกี่ยวกับการจะทำเรื่องเกี่ยวกับคาสิโนลองมองนะครับว่าถ้าบอกว่าถ้าทำได้แล้วก็แสดงว่าส่งผลดีเงินก็จะไหลเข้าประเทศไทยนะครับพูดง่ายๆหรือแบบว่าไม่งั้นนะครับราหูอาจารย์ยังเปรียบเทียบเกี่ยวกับคนจีนดังนั้นแสดงว่าคนจีนนะครับนะบางประเทศอาจจะเอาเงินเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเราก็ได้นะครับอย่างที่เนี่ยเพิ่งอาจารย์เพิ่งเจอคนไต้หวันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่อาจารย์ไปทำพิธีกรรมนะครับไหว้บวงสรวงเปิดโรงแรมให้เพราะคนไต้หวันกำลังเอาเงินมาทำโรงแรมที่พัทยาซอย 13แล้วเลยได้คุยกับคนไต้หวัน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อื ม
คนไต้หวันบอกตอนนี้คือประเทศเขากำลังเอาเงินออกมาลงทุน ทั้งไต้หวันและฮ่องกงนะครับ ตอนนี้กำลังจะเอาเงินมา แสดงว่าผลสดว่าราหูย้ายแล้วดี เพราะเงินกำลังจะไหลเข้าประเทศไทยอีกเยอะ
อ๋อ
ดังนั้นนะครับเคล็ดลับตื่นเช้ามานะครับ ไปตักบาตรให้พระได้ 12 รูปนะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นกำลังของดาวพระราหู 2 ใส่บาตรทำบุญนะครับ เงิน 12 บาทนะครับ จะดีในเรื่องเกี่ยวกับวันนั้นนะครับ และตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้การเงินดี ขอให้พ่อพระราหูเนี่ยจงส่งผลให้ดวงชะตาข้าดีขึ้น จากกลับจากร้ายกลายเป็นดี แล้วถ้าดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งขึ้นไป หรือใครจะไปไหว้พระราหูก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแยกห้วยขวางหรือจะไปไหว้ต้นตำรับพระราหูนะครับ ที่วัดศรีสะทองนะครับ ถือว่าเป็นราหูองค์แรกของประเทศไทยนะครับ
อืมใครที่แบบว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดตามที่ FINDFortune59 ได้เล่ยใช่ไหมคะ
ใช ถูกต้อง เพราะว่าไฟฟอร์จูนนี่อาจจะแบบมีเคล็ดลับดีๆ ในเรื่องเกี่ยวกับการมูนะครับ ว่ามูจะยังไงถึงจะปังนะครับ ดังนั้นนะครับไปติดตามได้เลยครับ ทางช่องทางนะครับ TikTok นะครับไฟฟอร์จูน59นะครับหรือใครอยากได้ข้อมูลอะไรแอดปั้นเขียวไฟฟอร์จูน59นะครับ
ใช่ เอาล่ะก็คือตอนนี้ก็ขายของกันเต็มที่เลยนะคะแต่ก็บอกเลยว่าสาระคือมีเยอะมากน่าสงสัยมากแบบบางคนอ่ะแบบจะได้ดีก็คือได้ดีเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้นะครับ ใช่ถูกต้อง
แล้วใครที่แบบว่าดวงตกก็คือจะตกไปหรือว่าก็หาวิธีแก้ได้ไหมคะ
ก็มันก็จะมีวิธีการแก้อย่างที่อาจารย์บอกไว้ว่าให้ไปทำบุญตรงนี้ตรงนี้นะครับว่าใส่บาตรให้ได้12ลูกเพราะเป็นการดับดาวหรือว่าการแก้ดวงอย่างที่บอกไปว่าดวงชะตาเราสามารถพลิกดวงชะตาหรือแก้ไขดวงชะตาได้ด้วยในเรื่องเกี่ยวกับการทำบุญหรืออานิสงส์ในการบุญนะครับถ้ามันจะไปส่งผลได้แต่เราต้องทำให้บุญนั้นให้ถูกกับดาวนพเคราะห์ในดวงชะตาว่าดวงดาวเราเสียเรื่องอะไรเช่นดาวตัวนี้เสียตรงนี้เราไปทำบุญตัวนี้เพื่อกระแทกอะไรเงี้ยดังนั้นนะครับใครสนใจอยากรู้ว่าดวงชะตาคุณจะต้องแก้ไงแอดไฟฟอร์จูน59นะครับอาจารย์ฟาโรห์นะครับ
อ่ะ อ๋อ อืม ค่ะ จริงแบบว่าทักไปสดแบบทักไปถามน่าจะดีกว่าเพราะเราก็จะไม่รู้ว่าเออดวง่คืออะไรดาวดวงไหนอะไรอย่างงี้เพราะมันดาวมันเยอะมากใช่ไห่
ใช ใช ใช่
อ่ะแล้วอันนี้ก็สงสัยอีกข้อหนึ่งเกี่ยวกับดวงดาวที่แบบว่าตอนเด็กๆทุกคนต้องเคยได้ยินว่าแบบว่าเวลาเจอดาวตกเนี้ยแล้วขอพรอธิษฐานนี่คือจะเกิดจริงไหมคะหรือว่าเป็นแค่อุปกุศโลบาย
มันก็เป็นความเชื่อหรือไสยศาสตร์ที่เป็นกุศโลบายที่บอกว่าในเรื่องเกี่ยวกับเขาบอกกันมาในโบราณกาลแต่ในเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะครับยังไงก็ยังใช้ได้ถึงปัจจุบันนะครับเชื่อโบราณเขาไว้ว่าไม่ผิดนะครับ
อ่า และอันนี้พอพูดถึงแบบดวงดาวเนาะการขอพรอะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆกับการ manifest หรือว่าดวงดาวจักรวาลไหมคะที่แบบขอพร่แล้วแบบว่าอยากได้บ้านแค่คิดแล้วก็ขอพรกับดวงดาวอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นจริงไหม
ใช อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อที่อาจารย์ว่าน่าจะจริงนะครับเหมือนว่าอย่างคนจีนน่ะยังมีการไหว้พระจันทร์เลย
ค่ะ อ๋อก็จริง
เพราะทำไมเขาต้องไหว้พระจันทร์คนจีนเชื่อว่าขอพรให้แบบลูกหลานอยู่เย็นเป็นทรงเป็นสุขมีความรักดีๆ
อืม อ๋อ
ดังนั้นก็คือถามว่า มีอิทธิพลต่อในเรื่องเกี่ยวกับพลังงานจักรวาลหรือความเชื่อไหมก็ดีนะครับเพราะว่าไหว้ไปแล้วก็ไม่เสียหายอะไรบางคนไหว้แล้วก็ดวงชะตาปังการเงินไหลมาเทมาดีนะครับเหมือนความเชื่อที่ว่าคนอาบน้ำแสงจันทร์เพื่อเสริมเสน่ห์ให้ตัวเองเช่นเราไปดูว่าวันนี้เป็นวันจันทร์อมราศีในเว็บไซต์ที่เขาพูดบอกว่าเนี่ยวันนี้เป็นจันทร์มาสีนะจันทร์เพ็ญนะเราจะต้องไปอาบน้ำใต้พระจันทร์นะครับถ้าเราเคล็ดลับในการอาบน้ำใต้พระจันทร์นะครับดังนั้นนะเราไปหาน้ำเจริญพุทธมงคลนะครับที่แบบตามวัดวารามที่หลวงพ่อเสกไว้และคืนวันจันทร์เพ็ญเราเอาน้ำไปตั้งไว้กลางจันทร์ให้ดาวจันทร์น่ะดาวพระจันทร์เนี่ย
ค่ะ อืม อ่า อ่า อาบน้ำ กระทบใช่ไหมคะอ๋อ
ตกลงในน้ำนะครับในขันเนี่ยมีพระจันทร์อยู่ในนั้นแล้วเราก็จุดธูป15บอกกล่าวนะครับกับเทพพระจันทร์นะครับ
อืม และอันนี้คือจริงๆแล้วเป็นน้ำอย่างอื่นได้ไหมคะน้ำแบบละลายอย่างนี้ก็ได้ใช่ป่ะอ๋อแค่เป็นน้ำบริสุทธิ์ถูกไหมคะ
น้ำเปล่าเราก็ได้นะครับนะ ใช่นะบริสุทธิ์ก็ได้เพราะว่าน้ำเราต้องบอกก่อนเลยว่าน้ำเราได้มาจากพระแม่คงคาทุกวันนี้ในน้ำเนี่ยเราก็จะถือว่าในเรื่องเกี่ยวกับพระแม่คงคาดินคือพระแม่ธรณีแล้วไหนๆเราพูดถึงพระแม่ธรณีนะครับดวงชะตาตกนะครับหรือดวงชะตาไม่ดีหรือใครทำอะไรแล้วแบบรู้สึกไม่ดีกับดวงชะตาอย่างนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญคุณอาจจะต้องธรณีสารดังนั้นคุณไปแก้ดวงโดยการไหว้พระแม่ธรณีได้นะครับ
อืม อืมอันนี้แบบว่าสิ่งใหม่มาก
ใช่เพราะว่าแบบเหมือนแบบใครดวงตกทำธุรกิจแล้วเจ๊งอยู่ตลอดเวลา8 ปีแล้วชีวิตไม่ดีขึ้นไม่รู้ติดขัดอะไรแนะนำการไปไหว้ขอพรองค์พระแม่ธรณีนะครับว่าข้าพเจ้าต้องธรณีสารเหตุการณ์ใดนู่นนี่นั่นขอให้พระแม่ธรณีจงช่วยปัดเป่าในเรื่องเกี่ยวกับธรณีสารออกไปนะครับ
อ่า อ๋อ อื มอันนี้แต่บางทีอ่ะถ้าเกิดส่วนตัวอย่างเงี้ยถ้าเกิดอาบน้ำกลางใต้แสงจันทร์แล้วจุดธูปอย่างเงี้ยก็กลัวที่ไม่ใช่เป็นแค่พระแม่คงคามาอย่างเดียวกลัวจะเป็นสิ่งอื่นมาด้วยอย่างเงี้ย
ไม่เพราะว่าเราแบบว่าตอนนั้นเราตั้งจิตอธิษฐานขออัญเชิญใช่เพราะว่าการที่เราอัญเชิญกับหรือแบบขอตั้งจิตอธิษฐานกับกอบองค์เทพนั้นลงมาสถิต
อ๋ออยู่ที่เราตั้งจิตใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดชัวร์ที่สุดก็คือไปที่วัดเอาน้ำมนต์ดีกว่าถูกไหมคะ
ใช่ถูกต้อง
อ่า แล้วก็มีอีกคำถามค่ะซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นเกี่ยวกับดวงดาวเนาะดวงดาวที่เราคุยกันตอนแรกว่าเป็นเกี่ยวกับราศีด้วยที่แบบว่าดวงดาวมันจะมีราศีนู้นราศีนี้ใช่ไหม่คะแล้วบางทีมันก็จะมีเคลื่อนเดี๋ยวเกิดราศีตุลบ้างหรือว่ายืนสองขาเนี่ยแล้วคนลุกตรงไหน
ใช ใช่เพราะส่วนใหญ่เขาเราจะดูในเรื่องเกี่ยวกับเป็นราศีราศีนะครับแต่ว่าในเรื่องเกี่ยวกับการเจาะลงเจาะลึกจริงๆเลยเราต้องมาวางลัคนาถ้าเราวางลัคนาดูในดวงเกี่ยวกับตัวจริงๆอะดีคือต้องเอาวันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาตกฟากมาดูเพื่อฟันเลยว่าคนนี้เป็นราศีอะไรลัคนาอะไรเพราะเราต้องดูเขาเรียกว่าสันดานดวงเดิมนะครับพื้นฐานดวงเลยว่า
อ่ะ อ่ะ อ๋อ อ่ะ อ๋ อ อืม
คนนี้ลัคนาอะไรถึงจะดี
อ๋อก็คือสมมติถ้าเกิดหนังสือบอกว่า คุณเกิดเดือนนี้เป็นราศีนี้ก็ไม่เท่าไหร่ใช่ปะ
อันนั้น อันนั้นคือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทายในเรื่องเกี่ยวกับดวงชะตาแบบมุมกว้างๆไม่ได้เจาะลึกว่าบุคคลนี้จะเป็นยังไงบุคคลนี้จะเป็นยังไงคือเราต้องมาหาลัคนาดีกว่านะครับ
อ๋อ ลัคนาจะแบบว่าแม่นยำมากกว่า
ใช่ ถูกต้อง
มีดาวหนึ่งใหญ่ๆที่แบบว่าใหญ่ที่สุดเวลาเราไปไหนก็เจอนั่นคือดาวอะไร
ดาวประจำเมืองไงครับ
อ๋อไปไหนก็จะเจอนั่นคือเรียกว่าดาวประจำเมืองใช่ไหมคะอันนี้มันจะมีแบบว่าเป็นทริคอะไรไหมคะเกี่ยวกับดาวประจำเมืองแบบขอพรได้ไหมอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ ใช่ เราก็อาจจะขอพรในเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานอะไรประมาณนี้เพราะว่าถือว่าเป็นดาวประจำเมือง
อ๋ออันนี้ก็ได้ด้วยใช่ไหมคะ
แต่ถ้าดีๆนะครับต้องไปไหว้ศาลหลักเมืองครับเราไปทำมาหากินบ้านเมืองไหนแนะนำการไปไหว้ขอพรศาลหลักเมืองของจังหวัดนั้นนะครับจะดีนะครับเหมือนว่าเอ้ยเขามีเจ้าเมืองอยู่เราไปไหว้นอบน้อมกราบสักการะเจ้าเมืองอย่างเงี้ยให้เจ้าเมืองช่วยนู่นนี่เนี่ยก็จะดีดังนั้นนะครับใครแบบไปทำงานจังหวัดไหนแนะนำการไปไหว้ศาลหลักเมืองนะครับ
อ้าว อืม งั้นอันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องดาวที่แบบว่าเรื่องดวงดาวที่ค่อนข้างมีเยอะและกว้างเนาะใครที่อยากรู้เพิ่มเติมนะคะว่าดวงดาวของเราจริงๆแล้วคืออะไรหรือว่าอยากรู้ทริคอะไรเยอะๆนะคะก็สามารถมาติดตามที่ FINDFortune59 ได้นะคะหรือว่า FINDFortune59 Podcast ได้นะคะหรืออยากจะรู้เรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะหรือว่าแชร์ให้เพื่อนๆกันต่อได้นะคะก็วันนี้นะคะ Find Fortune Podcast 59 ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ถ้าคุณเหงาเราคือเพื่อนกัน Find Fortune 59 Podcast